สวัสดีครับเพื่อนนิติกร สำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกท่าน และก็ ประชาชน แฟนคลับของดร.ชาลอนะครับที่ สนใจเรื่องของกฎหมายปกครอง วันนี้ก็ วันศุกร์ที่ 8 เดือนเมษายนปี 2500 2565 ลงวันลงคืน <laughs> ไม่เป็นไรทำงานจนเบลอ ภารกิจหน้าที่ตอบคำถามหน่วยทุกวัน นะวันละ 4-5 เรื่อง นะไอ้เราก็ถามว่าเอ๊ะท่านไม่ได้ หมายเลขโทรศัพท์ผมมายังไง และรู้ได้ยังไง ก็บอกว่า เขารู้กันหมดแล้วทุกหน่วย ถ้ามีปัญหาคดีปกครอง เนี่ยต้องผู้เชี่ยวชาญของตร.ก็คือ Dr.PRACHCHA พันตำรวจตรี Dr.PRACHCHA KRAMONNITITAM ปรึกษาท่านดร.ไม่มีปัญหาได้ทางออก หาทางออกให้จนได้ <laughs> ว่ากันไป คือนี่คือลักษณะของการที่ผม ดำเนินการภายใต้นโยบายของท่านผบ.ตร.นะฮะ ต้องสร้างแบรนด์ให้กับตัวเอง ถ้าคุณมีแบรนด์ให้กับตัวเองแล้วเนี่ยนะเมื่อพูดถึงคดีปกครองนึกถึงใคร Dr.PRACHCHA นี่ไงคือการสร้างแบรนด์ให้กับตัวเอง เพราะเราอยู่หน้างานนี้นาน มีความรู้ระดับปริญญาเอกของกฎหมายมหาชนด้วย ทำคดีปกครองมาเยอะ อ่านทุกวันนะครับปัญหาข้อกฎหมายปัญหาทางปฏิบัติภาคสารบัญญัติวิรู้ นำมา เผยแพร่ให้ท่านฟังและท่านฟัง ตอบคำถามภาค 3 ก่อน ภาค 3 เรื่องนี้เยอะนะ <laughs> ภาค 3 ภาค 2 นี่ พอๆกันนะแล้วก็ตามด้วยภาค 6 ด้วยนะ เอาภาค 3 ก่อนภาค 3 มีประเด็นอย่างนี้ภาค 3 มีประเด็นก็คือว่า ข้าราชการตำรวจเนี่ย นะครับกระทำผิดคดีอาญา พอกระทำคดีอาญาปั๊บทางด้านหน่วยก็ว่ามีเหตุผลที่จะ ตั้ง กรรมการทางวินัยสอบวินัยอย่างร้ายแรง นะครับหน่วยก็ตั้ง พอตั้งไปนะครับปรากฏว่าคดีอาญามันยังไม่จบ นะคดีอาญามันต่อสู้กันไป พอตั้งแล้วเนี่ย ผู้บังคับการเองก็มีการออกคำสั่งให้ ตำรวจคนนั้นออกจากราชการไว้ก่อน พอตั้งกรรมการปั๊บก็มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน นะแล้วก็มีการสอบไปสอบจนครบ240 วัน คณะกรรมการบอกว่าเมื่อคดีอาญามันยังไม่จบ นะฮะขอขยายไป2รอบรอบละ60นะ2รอบก็120บวกไปก็เป็นเท่าไหร่ก็เป็น360 วันเรียบร้อยพอไม่ได้ปั๊บก็มีการเสนอ ให้ทางด้านของผู้การนั้น เรียกนะครับมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งให้ออกชั่วคราว ให้ เพิกถอนคำสั่งให้ออกไว้ก่อน นะเข้ามา ทำงานคืนนะเข้ามาบรรจุเป็นข้าราชการคืนนะพอบรรจุปั๊บเนี่ยฮะก็มีการคืนสิทธิประโยชน์ให้ นะแต่คืนในช่วงของการเรียกบรรจุแล้วนะแต่ระหว่างให้ออกไว้ก่อนเนี่ยยังไม่คืน นะคืนเฉพาะส่วนที่ นะเรียกมาบรรจุนะครับในคำสั่งจากให้ออกราชการไว้ก่อนเนี่ยมาบรรจุแล้วก็คืนนั้นไป จนกระทั่ง คดีอาญาเสร็จ พอคดีอาญาเสร็จปั๊บนะครับทางด้านของคณะกรรมการก็ มีความเห็นให้ยุติ เพราะว่า ศาล คดีอาญานะครับสั่งยกฟ้อง พอยกฟ้องปั๊บเนี่ยคณะกรรมการก็มีความเห็นนะครับ ยุติเรื่องนะครับคดี วินัยก็ยุติ ส่งเรื่องมาตามขั้นตอนนะครับภาคก็ยุติตาม พอมาที่กตร.มีมติ นะครับ ว่าถึงแม้ไม่ผิด แต่มีมลทินมัวหมอง ดังนั้น ให้ ออกจากราชการ ออกราชการ นะครับก็มีคำสั่งให้ออกจากราชการตามมติของกตร.ทางด้านของตำรวจนี้ ก็ไป ฟ้อง เพิกถอนคำสั่งให้ออกจากเรื่องของปลดออกว่ากันไป แต่ทีนี้ ระหว่างที่มีการฟ้องคดีแรก คดีเรื่องของการ ปลดออกจากราชการ นะให้ออกคดีเรื่องของมลทินมัวหมองนะ ระหว่างนั้น ข้าราชการตำรวจบอกเฮ้ย มันยังมีสิทธิประโยชน์ค้างอยู่นะเพราะว่า นะครับในกรณีที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อน แล้วเรียกมาบรรจุ เรียกมานะครับเพิกถอนคำสั่งเรียกมาทำงานครับ ไอ้สิทธิตรงนี้ ขอได้ไหม เพราะมันมีกฎหมายกำหนดนะครับตามมาตรา 95 ของพรบตำรวจ กรณีสอบสวนไม่แล้วเสร็จ จะต้องนะฮะเรียก ข้าราชการตำรวจนั้นนะครับกลับ เข้ารับราชการ หรือ แล้วก็ให้เข้ารับราชการแล้วก็ให้มีสถานภาพเป็นข้าราชการตำรวจตลอดระยะเวลาที่ถูกสั่งให้ออกจากราชการก็หมายความว่า ยังเป็นตำรวจอยู่นะ แล้วก็คืนสิทธิ์ขึ้นได้ด้วย นะครับก็เลยขอ ปรากฏว่าเมื่อทำคำร้องมา ทางด้านของผู้การนะครับก็ตรวจสอบและการเงินบอกว่าไม่ได้ นะครับไม่จ่ายแต่ว่าการไม่จ่ายนั้น ก็มีหนังสือสอบถามไปที่กรมบัญชีกลาง นะกระทรวงการคลังก็มีความเห็นว่า ต้องรอ นะครับว่าถ้าจะจ่ายได้นะครับต้องรอเรื่องของ กรณีที่ ไม่มีมลทินมัวหมอง พูดง่ายๆก็คือเอาปลายเหตุเนี่ย มาอ้างว่าจ่ายไม่ได้กระทรวงการคลังเนี่ยไม่ให้จ่ายมีเหตุผลนะครับในการอ้างเรื่องของ ให้ออกจากการเพราะมีมลทินมัวหมองเนี่ย จ่ายไม่ได้ ก็เลยมีการ ยื่น คำร้องไป นะครับ ระหว่างนั้น หน่วยก็ตอบความเห็นนะครับเฮ้ยไม่จ่ายนะผมไม่จ่ายเพราะกรมบัญชีกลางไม่จ่าย แต่ในคำตอบกลับนะครับ ปฏิเสธการจ่ายนั้น ปรากฏว่าหน่วยนั้น ไม่ได้แจ้งสิทธิ์ ว่าถ้ากรณีไม่เห็นด้วย จะต้องยื่นอุทธรณ์ภายใน30วันนับแต่ได้รับคำสั่งนี้ พอไม่แจ้งสิทธิ์ปั๊บ ระยะเวลามันก็เดินไป ทางด้านตำรวจผู้นี้ก็ใช้สิทธิ์ในการไปฟ้องศาลเลย ไปฟ้องศาลปกครองเป็นอีกเคสหนึ่งในกรณีเรื่องของการเรียกเงินจำนวนนี้คืน นะครับเรียกเงินจำนวน ที่ส่วนระหว่างที่ให้ออกราชการมาก่อนคืน ดังนั้นแปลว่ามี2คดี คดีแรกเพิกถอนคำสั่งนะครับให้ออกจากราชการเพราะมีมลทินมัวหมอง ประเด็นที่2เรียก เงิน กรณีที่ให้ออกราชการไว้ก่อนช่วงนั้น จึงมี2เคสที่สอบถาม ว่า จะมีทางออกอย่างไร <laughs> จะมีทางออกอย่างไร แต่ไอเรื่องของการฟ้องคดีให้ออกจากการก่อนไม่มี ให้ออกเพราะมลทินมันหมองนั้นไม่มีปัญหา นะมันต่อสู้กันในศาลแต่เคสที่มีปัญหาคือเคสที่ไม่ได้จ่ายตังค์ ระหว่างที่ให้ออกราชการไว้ก่อนนั้นกลายเป็นประเด็นปัญหาทันที นะครับกลายเป็นประเด็นที่จะต้องมานั่งวิเคราะห์กันทีว่า หน่วยนั้น จะต้องทำอย่างไร ทางออกแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดข้อกฎหมาย หลักผูกพันตามคำพิพากษา นะมันน่าสนใจน่าสนใจมากไหมนี่แค่ผมออกสเต็ปหรือออกลิเกหรือว่าออกฉากเนี่ย ตีระนาดออกฉากนี่ปาไปเกือบ10 นาทีแล้ว มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจน่าที่ทำไม ระเบียบขั้นตอนแบบนี้ทำไมหน่วย ถึง ไม่ get ภาษาจะไม่ get อ่ะ มันเป็น basic พื้นฐานของการที่บังคับใช้กฎหมายนะมันเป็นเรื่องของระเบียบคำสั่งที่มันเป็น basic ฝ่ายเจ้าที่ปฏิบัติ ไม่มีองค์เหรอ ถ้าไม่มีองค์ทำไมไม่สอบถามหรือว่าหาข้อมูลที่ชัดเจนนะครับว่าจะต้องทำอย่างไร วิธีปฏิบัติอย่างไรอ่ะโอเค จะมาหาคำตอบช่วงหน้ามา ช่วงนี้นะครับออกโรงนะครับ ตีระนาดนะครับกลองตุ้มมึงตุ้มเหม่งปาไปกับ10 นาทีแล้ว <laughs> พักสักครู่นะ เดี๋ยวติดตามคลิปที่2แล้วกันนะฮะติดตามคลิปที่2แล้วกันเพราะคลิปหนึ่งไม่ควรเกิน10 นาทีถ้าเกิน10 นาทีปั๊บเดี๋ยวจะไม่ได้เนื้อหา มาตอนที่2ต่อเนื่องกันเลยนะฮะสำหรับตอนแรกนะครับพักไปก่อนนะครับอีกสักครู่มาครับ
สู้อดทนจนมาถึงป่านนี้ ร่ำเรียนจนทุกสุขมาถึงแบบนี้ อยู่ในใจเสมอเพราะ เราสร้างตัวเราขึ้นมา จนกว่ามาเป็น Dr.ชาลอ ดร.ชาลอ เพราะฉันยังมีหัวใจไขว่คว้าหาความรู้ ยังมีอนาคตดีๆที่รออยู่ เรียนให้มันจบสิ้น เรียนให้รู้ความจริง Dr.ชาลอ